มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หนักแล้วค่ะ สิบ จังหวัดติดโควิดสูงที่สุดวันนี้นะคะ อัปเดตสถานการณ์ของโควิดนะคะ วันนี้เกาะติดความคืบหน้าจากศูนย์บริหารสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า หรือว่าสบค ตรวจสอบอัปเดต สิบ จังหวัดอันดับพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สูงสุด จำนวนผู้ติดเชื้อโควิดในประเทศรายใหม่วันที่ สามสิบ มิถุนายน สองห้าหกสี่ ตรวจสอบ สิบ จังหวัดอันดับแรกนะคะ หนึ่ง กรุงเทพมหานคร หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก ราย สอง สมุทรปราการ สี่ร้อยสามสิบสาม ราย สาม สมุทรสาคร สองร้อยห้าสิบสาม ราย สี่ ชลบุรี สองร้อยแปด ราย ห้า นครปฐม หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ราย หก ปทุมธานี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย เจ็ด สงขลา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ราย แปด นนทบุรี หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ราย เก้า ยะลา หนึ่งร้อยหก ราย และ สิบ ปัตตานี แปดสิบเอ็ด รายค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ